ป๊า ทำไมถึงอยากให้หนูเรียนหมออ่ะเออหลายคนไม่รู้นะก็จะมีหลายคนถามว่าเอ้ยทำไมแบบเป็นหมอทำไมเลือกเรียนหมอเป่าหูหนูมาตั้งแต่ม.3
อย่างนี้คือที่อยากจะให้ลูกเรียนหมอเนี่ยสาเหตุจริงๆก็คือตัวพ่อเขาเองเนี่ยอยากจะเรียนหมอ ถูกไหมอันนี้อยากจะเรียนหมอตั้งแต่อยู่ม.4 แล้ว
ค่ะ
ม.4 สมัยก่อนม.4 ม.5 2 ปีอยากจะเรียนหมอก็เตรียมตัวแล้วเราก็เรียนหนังสือก็พอได้นะมันจะบอกว่าเก่งหรอกพอได้ก็ตั้งความหวังไว้เลยนะ
อืม
เชื่อไหมสอบปีแรกไม่ติดแต่ก็ห้อยมหาลัยเกษตรศาสตร์ไว้เพื่อว่าให้พ่อแม่รับรู้ว่าลูกชายเขาอ่ะก็สอบมหาลัยติดเพราะ
อันนี้คือรุ่นป๊าป๊าใช่ไหม
รุ่นป้าเพราะสำหรับญาติอ่ะเยอะคนจีนนะญาติอาเจกอาแปะอาตี เต็มไปหมดเขาจะถามกันเฮ้ยลูกเลิกสอบติดอะไรวะซึ่งตอนนั้นแม่กับพ่อไม่รู้หรอกว่าผมอาจจะสอบเรียนแพทย์ไม่รู้เพราะไม่รู้ก็รู้ว่ามันสอบติดเกษตรอะโอ้ก็ไม่รู้ว่าไปเรียนอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เขาไปสอบติดเกษตรแต่จริงๆอ่ะติดเกษตรก็เพื่อว่าให้แม่คุยกับญาติๆว่าลูกชายเขาอ่ะก็สอบติดมหาลัยเหมือนกันแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามหาลัยแต่ละอันเป็นยังไงจะเรียนแพทย์เขาก็ไม่รู้
อ่า แต่ว่าที่ป๊าอยากให้ลูกเรียนหมอเพราะว่าป๊าอยากเป็นหมอใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วป๊าสอบกี่ปี
พอเข้ามหาลัยปีหนึ่งปีหนึ่งก็สอบใหม่ปีสองก็สอบใหม่ปีสามก็สอบใหม่สรุปตัวเองนะไม่เอาแล้ว
อืม แสดงว่าป๊าสอบไปสี่รอบ
สี่รอบเพื่อนป้าอีกคนหนึ่งอ่ะห้ารอบ
อ
ปีสี่ยังสอบเลย
ืม อืม
ก็ไม่ได้
แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมคะที่อยากให้ลูกเป็นหมอนอกเหนือจากตัวเองอยากเป็นหมอ
จริง คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นหมอนี่นะไม่ได้หลอกกันนะพูดตามความเป็นจริง คือมีรายได้ดีไงเห็นปะ ทำงานโรงพยาบาลรักษาคนไข้รักษาผู้ป่วยเสร็จแล้วกลับมาเปิดคลินิกเราชอบตรงนั้นไงคลินิกสมัยก่อนนี่หาหมอสมัยรุ่นป้าเนี่ยหาหมอทีนึงก็30 บาท30 บาท35 บาทถือว่าแพงมากแล้วนะ
อืม
25 บาทเท่านั้นเองแล้วก็เห็นว่า ได้มีการรักษาผู้ป่วยแล้วขณะเดียวกันเราก็ได้มีรายได้ด้วยก็คิดว่าอันนี้ดีที่สุด
อืม
นะ
แล้วพอตอนที่หนูเข้าไปเรียนหมอจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างตอนที่เรียนอยู่อะตอนที่เป็นนสพอยู่เป็นไงบ้าง เหมือนกับที่ป๊าจินตนาการไว้ไหม
ก็คือเราก็อยากจะให้ลูกเนี่ยเรียนจบหมอแล้วก็ออกมาเปิดคลินิกเหมือนกันเป็นอย่างนั้นแล้วขณะเดียวกันก็คิดว่าเรามองดูแล้วว่าการจบหมอแค่6 ปีเนี่ยการรักษาปัจจุบันเนี่ยมันการรักษาที่ว่าจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแต่มันไม่ใช่มันจะต้องเรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วย
ตัดภาพมาตอนช่วงใช้ทุนเป็นยังไงบ้าง
ใช้ทุนก็ลูกก็บ่นแล้ว
<laughs>
เพราะว่ามาอยู่ที่กาญจนบุรี
บ่นว่า
โอ้ตรวจคนไข้วันหนึ่งเป็นร้อย
เออสภาพหนูตอนนั้นเป็นไงบ้างป๊าสภาพตอนหนูใช้ทุน
โทรมรู้สึกไม่ happy
เหมือนตอนนี้ไหม
ไม่เหมือน หน้าดำคล้ำเครียดไม่มีผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ทำอะไรสักอย่าง
ใส่เสื้อกาวแล้วไปแล้วบางครั้งก็ป้าไปส่งหน่อยป้าไปส่งหน่อยเนี่ยเสื้อผ้าหนูอยู่บนรถนะป้าเอาไปด้วยอะไรเงี้ยไม่ happy เลยก็
เพราะว่าตอนนั้นยังขับรถไม่เป็น
ไม่ดีเลย
แล้วตอนนั้นปารู้สึกยังไงที่เห็นลูกในสภาพนั้นตอนช่วงใช้ทุน
จริงๆเราก็ไปบังคับเขาหรือเปล่าแต่คิดว่าเรามองว่า สมัยนั้นของป้าเนี่ยดีที่สุดแล้ว แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีอาชีพหลายอย่างที่ให้เรามองเห็นว่าความสะดวกสบายนะมันดีกว่าที่จะเป็นหมอ ก็เห็นมันมีอาชีพหลายอย่างแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกเรียนแล้วก็ให้เรียนให้จบ แล้วก็อยากจะให้เป็นผู้เชี่ยวชาญจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะโรคแต่ละโรคแต่ละโรคอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยคนได้เยอะ
แปลว่าช่วงที่ใช้ทุนเนี่ยช่วงที่หนูใช้ทุนเป็น intern อะปาก็เห็นสภาพว่าแบบไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว